หก วิธีปรับตัวให้ทันก่อนได้เปรียบ หนึ่ง ปรับเมนูใหม่เอาใจลูกค้า เพิ่มเมนูที่คนไทยคุ้นเคย แต่มีความแตกต่างมากขึ้น และสามารถทานได้ทุกวันทุกเวลา สอง เน้นบริการที่เป็นเสน่ห์แบบไทย ต้องรู้จักพูดจาอ่อนหวาน ดึงดูดใจลูกค้า ดูแลในทุกๆด้านที่ลูกค้าต้องการ สาม เพิ่มมาตรการความสะอาดในร้าน ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าร้าน เตรียมเจลแอลกอฮอล์ให้พร้อม และที่สำคัญ ภาชนะที่ใส่ต้องมีความสะอาด เพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้า สี่ เพิ่มช่องทางการขายของออนไลน์ ในปัจจุบันการขายของกินผ่าน เดลิเวอรี่ เป็นช่องทางสำคัญในการทำธุรกิจให้สำเร็จ เพราะเมื่อผู้คนออกมาจับจ่ายใช้สอยไม่ได้ ย่อมต้องสั่งผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ห้า ไม่ขายของโก่งราคา คิดราคาให้พอดีกับความคุ้มค่าของอาหาร เพราะยิ่งราคาสูงธุรกิจของคุณจะก้าวไปได้ช้ามากขึ้น หก กิจกรรมดีโปรราคาโดน คิดกิจกรรมให้ผู้ที่มาซื้อของที่ร้าน หรือซื้อผ่าน เดลิเวอรี่ ให้ได้ร่วมสนุกเพื่อรับส่วนลดในการกลับมาทานครั้งต่อไป